ผู้หญิงแบบไหนอะครับที่แบบผู้ชายเจอแล้วจะหลงหัวทิ่มหัวปั๊ม
<laughs> มีผู้หญิงเขาเรียกว่า5บุคลิกที่ถ้ามีครบ
ครับ
ในผู้หญิงคนหนึ่งจะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเรียกว่า หยุดตัวเองไม่ได้ที่จะเข้าไปทำความรู้จัก ไม่ว่าจะยังไงก็อยากจะเข้าไปทำความรู้จัก แล้วพอได้รู้จักก็จะถอนตัวเองออกมาไม่ได้ไล่ก็ไม่ไป มีบุคลิกต่อไปนี้นะ บุคลิกที่หนึ่ง คือผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติไม่เฟกอะ คือไม่ได้ห่วงสวยไม่ได้ห่วงดูดีธรรมชาติของเธอในทุกๆเวลาทุกๆจังหวะ ไม่มีการแบบกังวลเกินไปว่าเขาจะคิดยังไงเขาจะมองฉันยังไง เขาจะยังไงกับฉัน ฉันต้องพูดอย่างนี้ดีไหมฉันทำงั้นดีไหมมันไม่มีการแบบกังวลใดๆเลยมีแต่คำว่าก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ <laughs> ไม่ติดสวยติดหรูติดดูดีไม่ติดอะไรสักอย่างเป็นแค่ตัวเองอะ
ครับ
กลับกลายเป็นมีเสน่ห์นะ
อืม
ในสายตาผู้ชายคนหนึ่ง บุคลิกที่สองคือรู้ว่าฉันเป็นใคร
ครับ
สำคัญนะ
อืม
เป็นใครเนี่ยคือไปถามผู้หญิง100 คนพี่เคยแบบ สอนในงานสัมมนาเวลาถามว่า ฉันเป็นใครถ้าผู้หญิงที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่มานาน จะตอบไม่ได้ ว่าฉันเป็นใคร จริงๆแล้วว่าฉันเป็นใครเนี่ย มันเป็นความรับผิดชอบในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเลยนะที่จำเป็นจะต้องรู้ว่าฉันเป็นใครจริงๆโดยที่ไม่ถูกกำหนดโดยสิ่งแวดล้อมเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยสถานการณ์ต่างๆในชีวิต และเราก็ไม่ได้ถูกกำหนดโดยสถาบันที่เราจบมาหรือหน้าที่การงานที่เราทำ เพราะความเป็นคนโดยเนื้อแท้ของเรา ที่เป็นคุณค่าของเราอย่างแท้จริง ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรหรือไม่เกิดอะไรเราจะยังเป็นคนคนนั้นเหมือนเดิม ผู้หญิงที่รู้อย่างแท้จริงว่าฉันเป็นใคร โดยเนื้อแท้โดยไม่เอาสิ่งภายนอกเหล่านี้มากำหนด มีเสน่ห์น่าหลงใหลมากค่ะ แบบที่3ค่ะคือผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรสิ่งที่น่ารำคาญใจที่สุดนะเวลาผู้ชายอยู่กับใครก็ได้ที่รำคาญใจที่สุดคือจะเอายังไงก็ไม่รู้กินอะไรไม่รู้ ชอบอะไรไม่รู้ไปไหนไม่รู้ไม่รู้สักอย่าง <laughs> เอางี้ละกันกูรู้ละกูไม่เอามึง <laughs> ใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงที่รู้ชัดว่าตัวเองต้องการอะไรคือผู้หญิงที่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นผู้หญิงที่มีความดึงดูดมาก แต่ในความชัดเจนนั้นไม่ได้แปลว่า ไม่สนใจคนอื่น หากเราชัดเจนมากพอ เราจะสามารถไปสร้างความชัดเจนระหว่างเราสองคนได้ มิเชลโอบามาเนี่ยพูดไว้ในงานปราศัยหนึ่งบอกว่าฉันเนี่ยบอกกับสามีฉันว่าฉันกับลูกจะทานข้าวเย็นเวลา6 โมงตรงเสมอถ้าอยากทานข้าวด้วยกันกลับบ้าน6 โมงนะชัดเจนไหม
ใช่
ชัด คิดว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา จะรับนัดประชุมตอน6 โมงไหม
ไม่แล้ว
5 โมงครึ่งไหม
ไม่
ไม่ ดังนั้น ประธานาธิบดีของสหรัฐจะบริหารเวลา ดีขึ้น และการทานข้าว6 โมงที่ชัดเจนรู้ตัวเองต้องการอะไรรู้ว่าลูกต้องการอะไรรู้ว่าทุกคนต้องการอะไรแล้วสื่อสารสิ่งที่ตัวเองต้องการออกไปให้มันชัดเจนแล้วรู้ว่าสิ่งที่ฉันต้องการให้เกิดขึ้นนั้นมันดีกับฉันดีกับเขาดีกับเราทุกคนยังไง เป็นผู้หญิงที่ทรงพลังค่ะ4ค่ะคือผู้หญิงที่มี passion ในการดำรงชีวิต ผู้หญิงที่แบบ ชีวิตนี้เธอรู้ว่าเธอกำลังจะสร้างความหมายอะไรไว้ให้กับตัวเองไว้ให้กับคนอื่นจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่รู้สึกแบบ เต็มที่ที่กำลังทำอะไรอยู่ทุกวันนี้แบบมันเต็มไปด้วยพละกำลังเต็มไปด้วยความรู้สึกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่จะลงมือทำสิ่งนี้อย่างมุ่งมั่นตั้งใจตลอดเวลา ผู้หญิงที่มี passion แบบนี้จะดึงดูดให้ผู้ชายที่ก็มี passion เบอร์เดียวกันให้เข้ามาเพราะมันน่าชื่นชม แค่อยู่ใกล้ๆผู้หญิงแบบนี้มันก็รู้สึกมีพลังอะ แบบบอกไม่ถูก นี่คืออีกบุคลิกหนึ่ง ที่เป็นแรงดึงดูดมหาศาลให้คนอยากรู้จักและอยากศึกษาชีวิตของเธอ ผู้หญิงแบบสุดท้าย และบุคลิกเนี้ย เป็นบุคลิกที่ผู้ชายคนไหนเข้ามาอยู่ด้วยจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีขึ้นเรื่อยๆคือผู้หญิงที่รักการพัฒนา เธอจะรักการพัฒนาตนเองพัฒนาตัวเองไม่หยุดหย่อนถ้าเธอเป็นคนที่พัฒนาตัวเองเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นได้ดีกว่านี้และโตได้มากกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่ได้แขวนการพัฒนาตนเองไว้กับผู้ชายจะกลายเป็นว่าเธอจะดึงดูดผู้ชายที่รักการพัฒนาเหมือนกันให้เข้ามาอยู่ในชีวิตค่ะจะกลายเป็นผู้ชายที่ฉลาดฉลาดผู้ชายที่เป็นคนที่รักการเติบโตอยากทำอะไรให้มันออกมาดี ก็อยากจะมาอยู่ในชีวิตผู้หญิงเหล่านี้ค่ะ5บุคลิกนี้ค่ะ หากมีอยู่ในผู้หญิงคนเดียวกันคือเป็นผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติเป็นตัวเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร มี passion แล้วก็ รักการพัฒนา ถ้าทั้ง5บุคลิกนี้อยู่ในผู้หญิง คนเดียว ผู้หญิงคนนั้นค่ะจะเป็นที่ตามหาและไขว่คว้า และรักษาไว้ด้วยผู้ชาย ดีๆ